เฮ้ให้้้ปาเป็นงไงมันดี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 ะเฮ้ยเลยอไมาอะไมาเฮ้ยสอดอาสมบเนาะเี้ยเ็ตจูนใช่ไหรือเปล่าอันไปดกตัวเดียวว่อีกไล่ตัวมาต่เติร์เอาหนิตัวเดียวว่ะขึ้นมาทังวีดีลอ้ไล่ตัวเติ้ยวีไปนี่ไปนี่

อ้าอย่าปดุกอย่าปดุกโอ้ยส่อไปหลายแผลกูบลอกห้าปันช่วยนจิ๊กโก้ย่าหย่าหย่าไปจับมันมึงเห็นแล้วก็ให้บักบ๊อบซ้อน ได้ป <Pil> <five! S 2> ้ไ well, ด้บ okay. ่อไม่เป็นไรมาไมเป็นไรมาไมเป็นไรมาลูกคุณ่ันนี่หัยาวไม่ใช่ปลวอแน้วมมึงเหมือนเบอร์กียื่เขียวมะเขาวย่างปลวอลูกคต้องหีามไหมไหลไปทางมือก่อนไปดูฮกินหลมึงกับพี่ทางคุณตีเลยโอ้ยไรงนี่ที่นี่สดสักดีอะดี

าาเชียนี่ก็เดยกินหอยยาเกบอดเลยขึ้นนี่ปาบ่ะขนไปนี่ไปนี่ใช่ใช<ฟ>้ถ<ฟ>นว่ะเอาขึนเอาขึนใช้ป่ามันบอกเอาอไรขึ้น,นห้ามไปยังกเลยโอ้ยชวรเนี่ยด้วยโมเมนต์ะไคร้โอ้ยแพลไอ้โอ้กูานมึเหรออันนี้อันนี้เห็นางนี่วะเฮ้ยไปบ๊ไปีนี่เอามือซุมนี่ ญาปลาในเฮือนไา่อยู่แกปวดกระไลอยู่คว่ำเขาซ้ำซีมิดหลดนี่ไม่ไม่นันไปเ่ยเร่เไตัวเตอิบแปด้ามำจเย็นจับจับพัวงหมดะังเด็ดดีเด้ออเอ้ยเอากันมรู้กไหมกูบริเวณไดกูพูด กูให้บดขึ้นเลยกูบูจับเลย